ศัยรักษาโรคเรื้อน
ครับ
ของคนได้ก็อาจจะรักษาโรคเรื้อนทางการเมืองได้เพราะว่ามันสอดคล้องกับอุปทานและนิสัยของคนไทย หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์เขียนเมื่อปี 2501 บอกว่าเสนอทางสายกลาง แก้ไขความล้มลุกคลุกคลานของการเมืองไทย โดย ให้ ในหลวง นะ มีพระราชอำนาจ ในการเมืองไทยมากกว่าเดิมสักนิด
ครับ
แล้วก็ให้ประชาชนไทย มีอำนาจมีส่วนร่วมในการเมืองไทยเนี่ยมากกว่าประชาธิปไตยแบบไทยอีกสักนิด
ครับ
นี่คือคำพูดของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ซึ่งผมเห็นด้วยส่วนหนึ่งและไม่เห็นด้วยส่วนหนึ่ง
ครับ
ผมเห็นด้วยในส่วนที่ว่าหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์บอกในประวัติศาสตร์ของชาติไทยเนี่ยในหลวงกับประชาชนเนี่ย ได้เกื้อกูลและพึ่งพาอาศัยกันมาโดยตลอดนี่ผมเห็นด้วย ส่วนเรื่องการที่จะให้ในหลวงมีอำนาจในอำนาจประชาธิปไตยมากกว่าธรรมดาเนี่ยผมไม่เห็นด้วยซึ่งไม่จำเป็นเลยราชประชาสมาสัยในหลวงไม่จำเป็นจะต้องมีอำนาจมากกว่าธรรมดา
ครับ
แต่ว่าในหลวงก็มีอำนาจธรรมดาในฐานะที่เป็นในหลวง ตามครรลองของประชาธิปไตยที่เราอ้างว่าเราไปลอกเข้ามาคือประเทศอังกฤษและมีตามแบบของเราซึ่งมีโบราณราชนิติประเพณีมานะครับอันนั้นไม่ใช่สาระสาระก็คือว่าราชประชาสมาสัยเนี่ยคือการเมืองที่พระเจ้าแผ่นดินกับประชาชนต่างก็มีส่วนร่วมในทางที่เกื้อกูลด้วยกันเกื้อกูลกันเองนะครับ
ครับแล้วราชประชาสมาสัยจะเข้ามาแก้ไขปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองในปัจจุบันได้อย่างไรฮะอาจารย์
โอ้ง่ายมากง่ายกว่าอย่างผมคิดว่าเป็นอย่างเดียวที่จะทำได้ไม่ต้องรอให้คนฆ่ากันตายซะก่อน
ครับ ครับ
ไม่ต้องรอให้ปฏิวัติอีกนะครับเพราะว่าผมได้พูดไว้นานทีเดียวแล้วแหละตั้งแต่ก่อนที่จะมีปัญหาก่อนที่จะฆ่ากันทุกครั้งเนี่ย ผมบอกว่าถ้ารู้จักพึ่งในหลวงปวงชนและกองทัพ เนี่ยก็จะสามารถกำจัด การฆ่าฟันกันการแข่งแย่งกันโดยไม่เข้าใจกันคือให้ทั้งสถาบันเนี่ย นะครับ ทุกสถาบันที่ว่าเนี่ย นำจุดแข็งของแต่ละสถาบันเอามาร่วมกันในการแก้ไขปัญหานะครับเราก็ยกตัวอย่างราชประชาสมัยใสของอังกฤษก็แล้วกัน แล้วผมก็เขียนถึงนายก
ครับ
อภิสิทธิ์ในนี้แหละ
ฮะ
หลังจากที่บอกนายกสุจินดาก็แล้วบอกนายกไหนๆก็แล้วพวกนี้ก็บอกโอ้อย่าไปเอาท่านมายุ่งการเมืองอย่าไปไม่ใช่ให้ท่านมายุ่งการเมือง แต่เราอย่าไปขโมยพระราชอำนาจของท่านมาแล้วก็ต้องพึ่งพระราชอำนาจของท่าน ฟังคำแนะนำของท่าน ผมก็บอกว่าถ้านายกอภิสิทธิ์ซึ่งเป็นนักเรียนออกซฟอร์ดเนี่ยเข้าใจราชประชาสมาสัยนะ ก็ปฏิรูปไปได้ครึ่งหนึ่งแล้ว ความเข้าใจราชประชาสมาสัยก็ต้องเข้าใจว่าในหลวงกับปวงชนต้องพึ่งซึ่งกันและกันนะ
ครับ
ซึ่งอังกฤษเขาทำนายกเขาเป็นตัวแทนของปวงชนเลือกตั้งเข้ามาใช่ไหม แล้วก็ทุกๆวันอังคารเขาต้องไปเฝ้าพระเจ้าแผ่นดินของเขานะครับ ที่แรกแบลเองก็เบื่อนะโอ้โหจะเสียเวลา
ครับ
หลังจากไปแล้ว5 หนบอกเอ๊ะ ผู้หญิงคนนี้หรือแท้ที่ถูกพระเจ้าแผ่นดินคนนี้ราวกับจับชีพจรของเมืองอังกฤษไว้
ครับ
ถามอะไรรู้เรื่องหมด ก็เลยขาดไม่ได้ที่จะไปเฝ้าพระเจ้าแผ่นดินเพราะฉะนั้นพระเจ้าแผ่นดินกับนายกรัฐมนตรีก็จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ท่านก็ทรงใช้พระราชอำนาจของท่านในทางแนะนำตักเตือนให้กำลังใจซึ่งในหลวงของเราก็ ทรงนิพนธ์ไว้ทรงมีพระราชดำรัสไว้ว่าเป็นหน้าที่ของในหลวงนะที่มีพระราชอำนาจถ้าเห็นว่าบ้านเมืองเดือดร้อนมาขอคำแนะนำก็จะต้องให้
ครับ
หรือรู้ว่าบ้านเมืองเดือดร้อนไม่ขอก็มีหน้าที่ที่ต้องให้แต่นี่ของเราไม่ฟังพระเจ้าแผ่นดินน่ะผมบอกว่าถ้านายกเข้าใจ พระราชอำนาจของในหลวงแล้วไปเฝ้านั่นคือราชประชาสมาสัยครึ่งหนึ่งแล้ว
ครับ
นอกจากนั้นก็สร้างกลไก ของการปกครองของอำนาจอธิปไตยไม่ว่าจะทางศาล ทางฝ่ายบริหารและทางนิติบัญญัตินะครับให้ราษฎรมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง มีส่วนร่วมมากกว่า เลือกตั้งหนหนึ่งก็ถือว่ามีส่วนร่วมแล้วแล้วหลังจากนั้นก็แล้วเลย นะครับการทำลายราชประชาสมาสัยโดยไม่ยอมให้ประชาชนมีส่วนร่วมเลยเนี่ย รัฐบาลนอมินีของทักษิณเนี่ยได้ที่หนึ่งเป็นแชมป์
ครับ
คือเป็นรัฐบาล มีเสียงข้างมากในสภานะครับไม่ออกกฎหมายเลยแม้แต่ฉบับเดียวค
ครับ
ุณพิโยทราบไหมรัฐบาลใคร
ฮะ รัฐบาลใครครับอาจารย์
ผมถามคุณไง
ผมไม่ทราบหรอกครับผมถามอาจารย์กลับนี่แหละครับ
รัฐบาลสมัคร
กลับ
ไม่ออกกฎหมายเลยแม้แต่ฉบับเดียว
กลับ
ได้เป็นแชมป์แหละทีนี้รองแชมป์ก็คือน้องเขยของนายกเป็นรัฐบาลออกกฎหมายฉบับเดียว
กลับ
เนี่ยทำลายอำนาจประชาธิปไตยแล้วทำลายการมีส่วนร่วม
โดนประท้วงอยู่จะออกกฎหมายยังไงฮะอาจารย์ที่ทำงานยังเข้าไปไม่ได้เลยฮะตอนนั้นน่ะ
ของประชาชน ก็นั่นสิ ก็นั่นสิ ก็นั่นสิถึงเข้าไปไม่ได้ก็ไม่เป็นข้ออ้าง
ครับ
ไม่เป็นข้ออ้างนะ
ทำเนียบโดนคนล้อมอยู่สภาก็ไปไม่ได้
ก็เห็นใจเห็นใจเพราะว่าประชาชนเขาไม่ได้มีส่วนร่วม
ครับ
ไม่ได้มีส่วนวิจารณ์ไม่ได้มีส่วนคัดค้าน
ครับ
เขาก็ใช้สิทธิ์ของการเป็นประชาธิปไตยของเขาเพื่อจะเรียกร้องทีนี้รัฐบาลก็ต้องมีกลยุทธ์ในการที่จะทำงานกับประชาชนในการที่จะปัดเป่าเรื่อง
ครับ
วิกฤตที่เกิดขึ้นแต่มันไม่เป็นเหตุที่ว่าจะออกกฎหมายไม่ได้ คุณจะไปประชุมที่ดอนเมืองที่ไหนก็เรื่องของคุณหรือคุณจะออกกฎหมายอะไรก็ออกต้องออกได้ไม่ใช่ออกไม่ได้รัฐบาลสมัครเนี่ยไม่ได้โดนรุมล้อมอยู่ตลอด
ครับ
ใช่ไหมหรือแม้แต่ตอนที่เขาไม่ล้อมแล้วเนี่ย คุณมีหน้าที่ถ้าเป็นพรรคฝ่ายค้านที่ใหญ่ที่สุดมีหน้าที่ตั้ง หัวหน้าฝ่ายค้านคุณก็ไม่ตั้งอะไรเหล่านี้ก็คือการไม่ทำหน้าที่นั่นเองแหละการไม่ทำหน้า
ครับอาจารย์ทีนี้ผมกลับมาที่ราชประชาสมาสัยก็โดยธรรมเนียมปกติแล้วนายกรัฐมนตรีของไทยก็เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาโดยตลอดไม่มีนายกรัฐมนตรีคนไหนที่ไม่ได้เข้าเฝ้า
อันนี้
แล้วราชประชาสมาสัยหายไปตอนไหนฮะ
ต้องเข้าใจว่าการเข้าเฝ้าเนี่ย
ครับ
ต้องเข้าเฝ้าประจำ มีหมายกำหนดแล้วก็ต้องไม่ไปคุยโม้ไม่ต้องเอาออกไปโฆษณาเป็นเรื่องที่จะ
ครับ
หมายความว่ากราบบังคมทูลขอให้ท่าน พระองค์ท่านช่วยทำการบ้าน นะครับช่วยแก้ปัญหาช่วยให้คำแนะนำซึ่งอังกฤษเขาเนี่ยเอาจากคำที่ในหลวงท่านทรงมีพระราชดำรัสไว้เนี่ยก็เป็นที่ทราบกันดีแล้วไม่ใช่หรือว่านายกรัฐมนตรีอังกฤษนะเขาต้องเข้าเฝ้าพระเจ้าแผ่นดินเขาเป็นประจำ เพื่อจะให้ท่านได้ แนะนำตักเตือนและให้กำลังใจ
ครับ
ต้องเป็นประจำ ผมก็แนะนำคุณอภิสิทธิ์ว่าคุณอภิสิทธิ์เป็นนายกแล้วเนี่ยเข้าไปเฝ้าท่านเป็นประจำกราบบังคมทูลว่าเดือนหนึ่งหนหนึ่ง หรือ2 อาทิตย์หนหนึ่งหรือเดือนละหรือทุกอาทิตย์ก็สุดแท้แต่ท่านเพราะว่าท่านไม่ทรงพระสำราญไม่สบายก็สุดแท้แต่ท่านแต่ต้องทำเป็นประจำแล้วไม่ต้องเอาไปโฆษณา นายกอังกฤษเขาไม่ได้เอาไปโฆษณาเลย
ครับ
ไอ้ของเราเนี่ย เอาในหลวงมาเป็นเครื่องโฆษณาเพื่อให้คนเดาเอาว่าท่านโปรดเป็นพิเศษดูที่นั่งตรงนี้สวยดูซิ ไม่ใช่ ในทำนองเดียวกันกับที่เอาท่านไปฟ้องคนนั้นฟ้องคนนี้เอาท่านเนี่ยมันเป็นผิดอันนี้ไม่ใช่ราชประชาสมาสัยราชประชาสมาสัยก็คือการมีส่วนร่วมร่วมกันพึ่งพาอาศัยกันระหว่างในหลวงกับประชาชนดังคำที่ท่านให้นิยามไว้นะครับโครงการในพระราชดำริเนี่ยราชประชาสมาสัยแน่ๆแน่ๆ
ครับ
นะครับแต่ถ้าจะให้เป็นราชประชาสมาสัย ในเวลาปกติ ที่สุดยอดแล้วนะครับก็แท้ที่จริงเนี่ย เราควรจะมีรัฐมนตรี สักคนหนึ่ง ประจำราชสำนัก
ครับ
นะครับ
ทำหน้าที่อะไรฮะอาจารย์
ซึ่ง ทำหน้าที่เหมือนของอังกฤษที่เขาประจำราชสำนัก
ครับ
ของไทยเนี่ยบวกของไทยเข้าไปด้วยเพราะในหลวงของเราเนี่ยเป็นที่ทรงทราบเป็นที่ทราบว่าทรงเป็นบิดาของเศรษฐกิจพอเพียงมีโครงการในพระราชดำริหลายอย่างนะครับก็บวกหน้าที่พัฒนาเข้าไปด้วยนะครับไม่ใช่ราชประชาสมาสัยแบบ
ฮะ
ทำงานให้ในหลวงไปโกงไปเอาเสื้อมาขายก็โกงไปอะไรแบบนั้นก็จะทำหน้าที่อันนี้ได้ประสานงานกับครม.ได้ ในฐานะที่เป็นตัวแทนของราชสำนักอะไรแบบนี้นี่ก็เป็นราชประชาสมาสัยอย่างหนึ่งเป็นประจำ
ครับ
นี่ไม่พูดถึงในเวลาที่มีวิกฤตนะ
ครับอาจารย์ทีนี้ความขัดแย้งทางการเมืองสูงมากและในหลายปีที่ต่อสู้กันมาเนี่ยพันธมิตรก็อ้างว่าเราจะสู้เพื่อในหลวงเหมือนกับพยายามที่จะเอาหลังพิงสถาบันไว้แล้วเข้ามาสู้กัน ถ้าความขัดแย้งขนาดนี้แล้วยังดึงสถาบันเข้ามาให้เกิดราชประชาสมาสัยจะไม่เสียหายต่อสถาบันเลยฮะอาจารย์
เอา ราชประชาสมาสัยนี่ไม่ใช่ไปดึงท่านนะ
ครับ
ไม่ใช่ไปขอท่านนะให้ตั้งนายกไม่ใช่นะ
ครับ
ผมเนี่ยไม่เคยได้เป็นคนบอกว่าให้เอามาตรา7หรือถวายพระราชอำนาจคืนแบบนั้นนะครับเป็นแต่ว่าอำนาจพระมหากษัตริย์ที่มีอยู่ ตามครรลองประชาธิปไตย
ครับ
อย่าไปปล้นอย่าไปเม้มอย่าไปโกงของท่านมาให้ท่านได้ทรงใช้นะครับ ไม่ใช่เรื่องที่จะเอาท่านเข้ามา พัวพันเพื่อจะให้กลุ่มนี้ได้เปรียบในทางการเมืองหรือพรรคนั้นได้เปรียบพรรคนี้นะครับไม่ใช่ แต่เนื่องจากว่าสังคมไทยมันถูกบีบให้มอง ว่าเวลานี้ มีพันธมิตรซึ่งแท้ที่จริงไม่ใช่พรรคการเมืองหรอก
ครับ
นะครับ แล้วก็ฝ่ายทักษิณนะครับไม่ใช่สองฝ่ายนี้ เท่านั้นในสังคมไทยสังคมไทยเวลานี้วุ่นหมดวุ่นหมดถ้า คุณพิญโยเอามาอ่าน
ครับ
จะเห็นเลยลองอ่านให้ฟังหน่อยได้ไหม
ครับอาจารย์ครับเชิญฮะอาจารย์
ท่านบอกว่าอย่างนี้ บ้านเมืองเราเนี่ย ไม่รู้กำลังจะไปไหนไม่รู้ใครทำอะไรคนหนึ่งอ้างว่าจะทำ อย่างหนึ่งก็ไปทำอีกอย่างหนึ่งนะครับ เนี่ยเป็น ที่ท่านทรงปรารภ
ครับ
เมื่อนายกอภิสิทธิ์ เป็นนายกได้ครบ8 เดือน ท่านบอกว่าเป็นห่วงบ้านเมือง ไม่รู้จะไปทางไหน
ครับ
ไม่รู้ทำอะไรอยู่คนทำอย่างหนึ่งพูดอย่างหนึ่งคนอ้างประโยชน์อยู่อย่างหนึ่งก็ แต่ไปทำอีกอย่างหนึ่งอันนี้ ผมไม่รู้มันอยู่ตรงไหนนะไม่รู้ตรงไหน
ไม่เป็นไรครับอาจารย์ครับนะเดี๋ยวค่อยอ้างกันต่อฮะอาจารย์
ให้คนไว้อ่านไว้หลังแต่ข้อความมันเป็นอย่างนี้
ครับ
ผมต้องขอประทานโทษที่ไม่ได้ลอกของท่านมาคำต่อคำแต่ท่านทรงมีพระราชดำรัสไว้อย่างนี้แหละใช่ไหมแสดงว่ามันวุ่นวายมากถ้ามี
ครับ
แม้แต่ในยามวิกฤตนะผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะโมเดลของราชประชาสมาสัยที่ท่านทรงใช้อำนาจนะแล้วไม่ผิดเลยไม่ผิดว่าท่านมายุ่งเกี่ยวกับการเมืองเลยนะ
ครับ
คือตอนที่ มันเห็นชัดกว่าสมัยนี้เพราะสมัยนี้มันมีซุปเปอร์แมนคือคุณทักษิณแล้วก็พวกอีกซุปเปอร์หิว
ครับ ฮะ
ที่อยากกินกับคุณทักษิณก็มี
ครับ
พวกที่สนับสนุนโดยสุจริตใจก็มีนะ มันเป็นภาพ ที่ใหญ่โตแต่ว่ามันลวงตา
ครับ
ต่างกับพฤษภาธมิฬที่เห็นชัดว่า จำลองกับ
สุจินดา
สุจินดา
ครับ
นะโมเดลในการแก้วิกฤตครั้งนั้น นะครับคือราชประชาสมาสัยเลย คือ
แสดงว่าครั้งนี้ซับซ้อนกว่า
เข้าเฝ้า โอ้ซับซ้อนกว่าเยอะซับซ้อนกว่าเยอะ
แล้วราชประชาสมาสัยจะใช้ได้เหรอครับอาจารย์
โอ้ได้สิ ได้เลยได้เลย ถ้าหากว่า ผู้นำการเมืองไทยเวลาเนี้ยนะ
ครับ
ฝ่ายทุกฝ่าย มีสิ่งหนึ่งซึ่งผมอาจจะพูดเป็นภาษาธรรมะหน่อย มี นะฮะเวสารัชตธรรมห้าคือธรรมะซึ่งทำให้เกิดความกล้า ผู้นำในเมืองไทยเวลานี้ไม่มีใครกล้า กลัวจะระคายเคืองว่าเมืองยุคลบาท กลัวจะ อเมริกันจะแทรกแซงกลัวต่างประเทศจะว่า กลัวจะไม่เป็นกลาง กลัวว่าทหารจะเกี่ยวกับการเมือง แต่ถ้ามี ธรรมะซึ่งทำให้เกิดความแกล้วกล้าห้าอย่าง คือหนึ่ง มีศรัทธา
ครับ
เชื่อมั่นในสิ่งที่ตนเองจะต้องทำตามหน้าที่ของตัวเอง มีศีล มีศีลคือถือศีลนะครับ มีศีลมีธรรมแล้วก็เข้าใจหน้าที่ของตัวเองปฏิบัติ มีพาหุสัจจะคือรู้ในสิ่งที่จะควรรู้ นะฮะว่าทหารของพระเจ้าแผ่นดินควรจะทำยังไงศาลของพระเจ้าแผ่นดินควรจะทำยังไงตำรวจของพระเจ้าแผ่นดินควรจะทำยังไงที่บอกของพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยหมายความว่าการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข นะครับควรจะทำไง นะครับมีวิริยะรัมภะคือความกล้าหาญแล้วก็มีปัญญาก็จะช่วยกันแก้ปัญหาได้ขณะนี้ ผู้ใหญ่ในสังคมไทยเนี่ยขาดสิ่งเหล่านี้ นะครับแม้แต่ในยามที่มีวิกฤตเหมือนกับพฤษภาธมิฬเนี่ย ผมเคยบอกว่านายก ควรจะไปเฝ้าในหลวงเพื่อกราบทูลรายงาน
ครับ
ไม่ต้องให้คนอื่นรู้เรื่องไม่ต้องให้คนอื่นเห็น ไม่ต้องไปบอกว่าจนตายเขาพูดไม่ได้เพื่อจะให้เขาเดาเอาว่าเป็นเรื่องที่ท่านแทรกแซง
ครับ
เมื่อไม่มีใครเห็นแล้วแต่ว่ามีหน้าที่ไป report ให้ท่านทรงทราบ ถ้าท่านยังทรงพระสำราญอยู่มีหน้าที่ท่านจะรับได้ ก็จะได้รับคำแนะนำใช่ไหมแต่เนี้ยไม่กล้าโดยความที่ตัวเองเขาไม่รู้
ครับ ครับ
ไม่มีธรรมะที่ทำให้เกิดความแกล้วกล้า ทีนี้ในตอนนั้นน่ะ ในตอนที่ ท่านสร้างโมเดลแก้ปัญหาวิกฤตชาติโดยเอา สุจิน